ทักทายท่านสมาชิก และนักลงทุนทุกท่านของเจมส์บอลเต็งนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันฮะ แนวทางยิงเล็งชี้เป้าบอล 6 คู่เด็ด พุธ 27 ธันวาคม ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพื่อประโยชน์ของตัวทุกท่านเองครับ ในการรับข้อมูลแนวทางวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆ เป็นประจำ เรามาดูผลงานล่าสุดกันเลยนะครับ แนวเต็งวันนี้ครับมีบวกเข้าเป้าเบาๆนะครับครึ่งหนึ่งกับทางด้านบาโรที่อุตส่าห์ออกนำก่อนนะฮะ จากการใช้ความได้เปรียบด้านสภาพแวดล้อม ประกอบกับทางด้านสต็อกพอร์ตฮะยังตั้งหลักไม่ดี ออกนำไปก่อน 2 เมตรครับ แต่รักษาสกอร์นำไว้ไม่ได้ โดนตีเจ้า ก็ต้องชมแล้วก็ให้เครดิตสต็อกพอร์ตจริงๆฮะ พอตั้งลำได้แล้วเนี่ยครองเกมซะส่วนใหญ่เลย ถือว่าภาพรวมวันนี้ไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่อย่างไรก็ตามแต่ฮะ แนวเต็งจากเจมส์ก่อนหน้านี้ 3 วันนะครับ 7 ตัวมีหลุดเป้าแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าค่ำคืนนี้ครับเรามาลุยแก้มือแก้ตัวกันใหม่ใครท่านไหนครับกำลังมองหาแนวทางดีๆครับเพื่อเป็นตัวเลือกเป็น choice นำไปเลือกลงทุนในแต่ละวันนะฮะสามารถแอดไลน์มาหาเจมส์ได้เลยครับ Line ID @ ตามด้วย 007JB ครับ มาเริ่มต้นสตาร์ทพูดคุยกันเลยครับเล็งบอลเด็ดเกมแรกศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่ลงเตะช่วงเวลา 2:30 น.จะมีพร้อมกัน 2 สนามนะครับสำหรับเกมนี้ฮะไปดูที่ Gtech Community Stadium เบรนท์ฟอร์ดพบเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์ครับฟอร์มผลงานโดยรวมที่ผ่านมาฮะ 17 เกมลีกของเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไปแล้ว 8 ยิงเสียเท่ากันครับ 24 ลูก win rate score 29.4 เกมเหย้าเฝ้ารัง 9 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 3 ครับ ยิง 16 เสีย 14 ลูก win rate score อยู่ที่ 33.3% ส่วนผลงานย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดครับหนักไปทางแพ้ซะเยอะเลยนะฮะ โดยปราชัยไปถึง 4 นัด มีชนะแค่เกมเดียว แต่ส่วนสำคัญก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ เบรนท์ฟอร์ดเจอโปรแกรมที่หนักอยู่พอสมควรฮะ ไม่ว่าจะเป็นการพบเจอกับไบรตัน แอสตันวิลล่า หรือแม้แต่กระทั่งอาร์เซนอล ส่งผลให้ณเวลานี้ครับ 3 เกมล่าสุดเจ๊งราคาต่อรองทั้งหมด โดยที่สกอร์รวมนั้นออกโอเวอร์มากกว่านะครับ ส่วนผู้มาเยือนครับ หมาป่าวูฟ 18 เกมลีกที่ผ่านมาชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิง 23 เสีย 30 ครับ win rate score 33.3 ส่วนนอกบ้านครับ 9 เกมเยือนชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 6 ยิง 10 เสีย 16 win rate score อยู่ที่ 22.2% ด้านผลงาน 5 นัดหลังสุดครับ มีชนะ 2 แพ้ 2 และเสมอ 1 เกมนัดล่าสุดคือเปิดบ้านเฉือนเชลซีมา 2-1 ทางวูฟนั้นผลงานในบ้านค่อนข้างดีครับ แต่ว่าเกมนอกบ้านยังถือว่าเป็นจุดอ่อนข้อมูลที่เราเห็นครับ5 นัดหลังสุดมีไปเยือนมา 2 สนามก็แพ้ทั้ง 2 นะครับ ส่วนการทำเงินมีเข้าเป้า 3 เจ๊งราคา 2 เกม สกอร์รวมออกทางโอเวอร์มากกว่า under ในส่วนของสถิติ head to head ครับ คู่นี้เจอกันมาเจ้ากันไป 3 ครั้ง เบรนท์ฟอร์ดชนะ 4 วูฟชนะ 7 ผลสุดท้ายล่าสุดที่พบเจอกันที่นี่ครับ ลงเอยด้วยการเสมอกันไป 1-1 เราเห็น 3 เกมย้อนหลังล่าสุดนะฮะ จะเห็นได้เลยนะครับว่าหมาป่าวูฟเป็นฝ่ายชนะไปถึง 2 ครั้งครับ ผึ้งพิฆาตไม่สามารถเอาชนะได้เลย ขยับมาดูในส่วนของความพร้อมก่อนเกม เจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดครับภายใต้การทำทีมของโทมัสแฟรงค์นอกเหนือจากปัญหาเหล่าตัวเจ็บที่ถือว่ามีมากอยู่พอสมควรครับ ตอนนี้ confirm ทั้งหมด 7 ราย ล่าสุดก่อนเปิดบ้านในวันนี้ครับ มีผู้เล่นเพิ่มเติมอีก 3 รายนะฮะ ที่ถูกระงับการแข่งขันจากโทษแบน เป็นทางด้านเบนมีแฟรงค์ออนเยกาและก็รวมถึงอีวานโตนี่ที่ติดโทษแบนยาวอยู่แล้ว ส่วนทางผู้มาเยือนครับหมาป่าวูฟแฮมตันภายใต้การทำทีมของแกรี่โอนิลตัวเจ็บก็จะมีเพียงแค่โจเซฟฮอตนะฮะส่วนที่เหลืออีก 3 รายครับต้องลุ้นเช็คฟิตกันอีกที ระบบการเล่นครับคาดว่าผึ้งพิฆาตจะวางหมาก 4-3-3 วางคริสเตียนนอกานะฮะเป็นหัวใจในแดนกลาง วางลูอิสพอตเตอร์ โจแอนวิซ่าประสานงานร่วมกันกับทางด้านโมเปครับส่วนวูฟครับคาดว่าจะวางหมาก 3-4-3 3 ตัวบนใช้บริการทางด้านฮวางฮีชาน ซาราเบีย และมาริอุสคุนยา เรทอัตราต่อรองเกมนี้ครับ เรทเปิดเบรนท์ฟอร์ดเจ้าถิ่นต่อครึ่งลูก เรทราคาล่าสุดคงที่ครับ โดยที่กระแสผลตอบแทนโดยส่วนใหญ่ฝั่งเจ้าบ้านปรับตัวลดลง ฝั่งทีมเยือนนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับตัวเลขณเวลานี้ฝั่งของเจ้าบ้านครับบอลต่อตัวเลขยังให้สูงกว่า และในส่วนของสกอร์รวม over under ฮะอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งภาพรวมผลตอบแทนฝั่งของสกอร์สูงนะฮะตัวเลขให้มากกว่าฝั่งของสกอร์ต่ำ under ขณะที่ข้อมูลเรทแฮนดิแคปเดียวกันย้อนหลังทั้ง 2 ทีมครับต่างเข้าเป้า 3 เจ๊ง 2 เหมือนกัน แต่ในส่วนของสกอร์รวมนะฮะทั้ง 2 ต่างก็ออก under มากกว่าเหมือนกันฮะเพียงแต่หมาป่าวูฟครับใน 2 นัดให้หลัง ลากทะลุสูง over ว่าเกมนี้กันเลยนะฮะ เจ้าถิ่นผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดครับนับว่าเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านเนี่ยน่าคบหาอยู่นะครับแม้ช่วงหลังๆมานี้ฟอร์มจะดูไม่ดี แต่ก็อย่างที่เจมได้บอกไปครับพวกเขาเจอโปรแกรมที่หนักด้วย3ใน 5 เกมหลังเนี่ยเจอคู่แข่งที่มาตรฐานสูงกว่าจริงโดยในเฉพาะนัดล่าสุดครับถ้าเกิด ฝั่งของตัวเองฮะไม่โดนใบแดงนะฮะไม่แน่ฮะก็อาจจะมีแต้มกับวิลล่าก็เป็นไปได้พอณเวลานั้นสกอร์นำอยู่ 1-0 ผู้มาเยือนหมาป่าวูฟครับพวกเขานั้นจะน่าคบหายามเล่นในบ้านโมลินิวนะฮะนอกบ้านยังมักจะเชียร์ไม่ค่อยขึ้นแต่ก็ด้วยจากนัดล่าสุดที่พวกเขานั้นสามารถเปิดบ้านเอาชนะเชลซีมาได้การที่เอาชนะสโมสรใหญ่กว่ามาแบบนี้ครับส่งผลต่อสภาพความมั่นใจแน่นอนซึ่งมองดูแล้วครับการยกพลมาเยือนถิ่น Gtech Community Stadium ในวันนี้น่าจะไม่ใช่โจทย์ที่ง่ายเลยของผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดเจมคาดว่าท้ายที่สุดนะฮะผลการแข่งขันคู่นี้ครับจะจบได้แค่2หน้าเท่านั้นครับคือ 1 เบรนท์ฟอร์ดเข้าวินแบบเฉียดฉิว 2 หมาป่าวูฟสามารถแชร์แต้มได้กับเรทครึ่งลูกครับต่อฝั่งเบรนท์ฟอร์ดแบบนี้ก็อยู่ที่ว่าใครเชื่อใจฝั่งไหนมากกว่ากันและสำหรับเกมนี้ครับเจมเลือกที่จะเชื่อใจหมาป่าวูฟนะฮะเหตุผล support อย่างหนึ่งเลยคือครั้งสุดท้ายที่เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะวูฟได้ต้องย้อนกลับไปปี 16 นะฮะหลังจากนั้นมาอีก 4 เกมเฝ้าบ้านวูฟแฮมตันบุกมาที่นี่มีแต้มทุกเกมอยู่ที่ว่าจะ 3 หรือ 1 เกมนี้เจมก็ขออนุญาตสวนกระแสสื่อส่วนใหญ่ที่ต่างประเทศนะฮะเรามองไปที่เบรนท์ฟอร์ดกันแต่เจมขอวัดที่หมาป่าวูฟแฮมตันสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งลืมไม่ได้ด้วยนะครับเบรนท์ฟอร์ดขุมกำลังมีปัญหาเยอะกว่าสภาพทีมโดยรวมของวูฟนั้นสมบูรณ์มากกว่านี่คือจุดที่จะมาหักล้างกับความได้เปรียบจากสภาพแวดล้อมในรังเหย้าของผึ้งพิฆาตครับ สรุปชี้เป้าตามนี้นะครับชอบวูฟแฮมตันวันเดอร์ฮะโดยเจมติดดาวให้อยู่ที่3ดาวครึ่ง เล็งบอลเด็ดเกมคู่ที่ 2 ครับ อีกหนึ่งสนามนะฮะที่ลงเตะช่วงเวลาตี 2:30 นาทีของศึกลีกสูงสุดพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีพบเจอกับคริสตัลพาเลซ ดูฟอร์มผลงานภาพรวมที่ผ่านมาครับ สิงห์บลูเชลซีเจ้าถิ่น 18 เกมลีกชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิง 29 เสีย 28 ครับ win rate score 33.3 ตัวเลขนี้ฮะเป็น win rate score เดียวกันกับผลงานแยกเหย้าเยือนด้วยนะครับ 9 เกมเหย้าครับชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิง 15 เสีย 13 ประตู ด้านผลงาน 5 นัดหลังสุดเชลซีมีชนะแค่เกมเดียวครับเสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 เกม ผลงานขึ้นขึ้นลงลงครับเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ส่งผลให้เรื่องของการทำเงินครับใน 5 นัดหลังสุดเจ๊งราคาทุกเกมด้วยนะครับไม่ทำเงินเลยแต่ทางด้านของสกอร์รวมจะไปทาง under มากกว่า ส่วนผู้มาเยือนครับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ18 เกมลีกชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ไปแล้ว 8 เกม ยิง 18 เสีย 26 ครับ win rate score 22.2 เกมนอกรังดีกว่าในบ้านนะครับ 9 เกมเยือนชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิง 10 เสีย 13 ลูก win rate score 33.3% ส่วน 5 นัดหลังสุดครับไม่ชนะใครเลยนะฮะ โดยจบเจ้า 3 แล้วก็แพ้ 2 เกม แต่จากการที่ 2 นัดหลังสุดครับ จบเจ้ากับซิตี้รวมถึงไบรตันมาได้ น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้มาเยือนได้ไม่มากก็น้อยครับ ซึ่ง 2 นัดหลังสุดที่ว่านี้ครับ ส่งผลให้การทำเงินเข้าเป้าด้วยนะฮะ รวมบทสรุปเข้าเป้าทั้งหมด 3 เกม เจ๊งไป 2 สกอร์รวมนั้นไปทาง under มากกว่า head to head คู่นี้ครับไม่เสมอกันเลยนะครับ เชลซีเหนือกว่ามากๆ เป็นฝ่ายที่ชนะได้มากกว่า 4 เท่าตัวโดยประมาณ 18 ครั้งนะครับพาเลซชนะแค่ 4 โดยหนล่าสุดที่นี่ครับเชลซีเปิดบ้านเฉือนชนะ 1-0 จากภาพกราฟิกที่ขึ้นมาครับเราเห็นได้เลยนะฮะว่า 4 หนหลังสุดเชลซีชนะทั้งหมดครับแล้วก็มีถึง 3 เกมด้วยกันที่พาเลซยิงคืนไม่ได้ด้วย ดูรายงานอัปเดตความพร้อมก่อนเกมครับ สิงห์บลูเชลซีภายใต้การนำทีมของมาริซิโอ โปเชติโนนอกเหนือจากตัวเจ็บที่มีค่อนข้างเยอะก็เป็นปัญหามาอย่างต่อเนื่องนะฮะ ในเกมวันนี้ก็คอนเฟิร์มล่าสุดหมดสิทธิ์ใช้ 2 ตัวหลักที่ติดโทษแบนนะครับไรฮิมสเตอร์ลิงและโคพาลเมอร์ซึ่งทั้งสองได้รับเหลืองใบที่ 5 มานะครับในนัดล่าสุดที่ไปพ่ายวูฟมาฝั่งพาเลซครับภายใต้การนำทีมของปู่รอยฮัดสันแต่เกมนัดล่าสุดไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามานะฮะตัวเจ็บทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นผู้เล่นหน้าเดิม ระบบการเล่นครับคาดว่าทั้งคู่ฮะจะวางหมากเดียวกัน 4-2-3-1 ทางฝั่งสิงห์บลูเชลซีครับวันนี้จะใช้ทางด้านอาร์มันโดโบรยาออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และหน้าต่ำวันนี้จะเป็นเอ็นกูคูนะฮะที่เจ้าตัวนั้นเพิ่งจะซัดประตูแรกภายใต้สีเสื้อของต้นสังกัดใหม่ได้ หลังจากที่ลงมาเป็นสำรองในนัดล่าสุดส่วนพาเลซครับจอมทัพยังเป็นทางด้านเอเบริซี่เอเซ่โดยวางทางด้านโอลิเซ่และก็อายิวครับขึ้นเกมทางริมเส้นทั้งสองฝั่งอัตราแฮนดิแคปเกมนี้ครับเรทเปิดเชลซีต่อ 1 ลูกล่าสุดเลยราคาไหลลงนะฮะเหลือต่อครึ่งควบครับกระแสการไหลของผลตอบแทนไม่ชัดเจนนะฮะเพราะว่าทั้งสองฝั่งยังคงมีจุดที่ปรับขึ้นขึ้นลงลงแต่อย่างไรก็ตามครับขยับไม่เยอะและภาพรวมฝั่งของเชลซีก็ยังคงจ่ายสูงกว่ายังคงจ่ายเป็นน้ำล้นเกือบทุกจุดและในส่วนของสกอร์รวมครับอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งฝั่งสกอร์สูงโอเวอร์ค่าน้ำลดลงมาครับตรงนี้ก็ขยับไม่เยอะเหมือนกันฮะแต่ว่าภาพรวมยังไงแล้วเนี่ย ฝั่งของสกอร์สูงก็ให้ผลตอบแทนที่น้อยกว่าฝั่งของสกอร์ต่ำที่ตอนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นน้ำล้นโดยส่วนใหญ่ด้านสถิติเรทแฮนดิแคปเดียวกันย้อนหลังที่เรทเปิด1ลูกทั้ง2คล้ายๆกันเลยฮะเข้าเป้า1เหมือนกันเจ๊ง2เหมือนกันและก็เจ้า2เหมือนกันครับนำซ้ำฮะด้านของสกอร์รวมก็เหมือนกันอีกพาออกต่ำ under มากกว่าเช่นเดียวกันสำหรับเกมนี้นะครับเจมคิดว่าท้ายที่สุดเชลซีน่าจะปิดครึ่งซีซั่นแรกทิ้งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการคว้า3แต้มในรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ของตัวเองได้แม้ผลงานที่ผ่านมาจะขึ้นขึ้นลงลงแต่การเล่นในรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ยังพอลุ้นพอน่าเชียร์ครับทุกอย่างน่าจะอยู่ในกำมือของสิงห์บลูทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สุดท้ายพวกเขาจะทำได้แบบเฉียบขาดหรือไม่และเกมรับจะมีข้อผิดพลาดอีกหรือเปล่าถ้าจัดระเบียบทุกอย่างได้ดีครับเกมรับทำได้ดีเกมรุกก็ใช้โอกาสไม่ต้องเปลืองอะไรมากมายคิดว่า3แต้มไม่น่าหนีหายไปไหนพาเลซเนี่ยเจอเชลซีทีไรก็แพ้อยู่แล้วฮะพูดถึงแค่10ครั้งหลังสุดที่เจอกันจากทุกรายการไม่ว่าจะบ้านใครเชลซีเป็นฝ่ายกำชัยทุกนัดคาดว่าปู่รอยครับน่าจะวางหมากคล้ายๆกับเกมที่ออกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมคุณภาพทีมสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับแฟนๆสิงห์บลูคงหวังว่าทีมของตัวเองจะไม่ให้ของขวัญพาเลซกับที่แชมป์เก่าซิตี้แจกให้นะฮะรวมไปถึงไม่โชว์ข้อผิดพลาดกันเองเหมือนกับที่ผ่านมามักจะมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันขอสรุปยิงเล็งชี้เป้าเลยแล้วกันครับเกมนี้อยู่ฝั่งรองไม่ไหวฮะฝั่งต่อน่าลุ้นมากกว่ามีโอกาสเข้าเป้าสูงกว่านะครับจัดไปฮะสิงห์บลูเชลซีโดยเกมนี้เจมติดดาวให้อยู่ที่3ดาวครึ่ง เล็งบอลเด็ดเกมคู่ที่3ครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ท้ายสุดประจำวันนี้ครับเตะที่หลังใครเพื่อน ตี 3:15 นาที เกมที่สนามกูดิสันปาร์ครังเหย้าของเอเวอร์ตันวันนี้ครับต้องเปิดบ้านพบเจอกับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฟอร์มผลงานภาพรวมที่ผ่านมาของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน18 เกมลีกชนะไป8เสมอ2แพ้8ยิง23เสีย22ครับ win rate score อยู่ที่ 44.4 ส่วนเกมเหย้านั้น win rate score อยู่ที่ 33.3 นะครับจากผลงาน9เกมเหย้าชนะ3เสมอ1แพ้5ยิง10เสีย9ลูกในบ้านนั้นค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของสกอร์รวมต่ำ under ด้านผลงานย้อนหลัง5เกมหลังสุดครับเอเวอร์ตันนั้นชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้1เกมหลังจากที่ฟอร์มกำลังแรงฮะเครื่องกำลังติดล่าสุดต้านทานความแข็งแกร่งของไก่เดือยทองไม่ไหวนะฮะบุกไปพ่ายมา2-1ก็ส่งผลให้ใน2นัดหลังสุดนี้นะครับทางทัพเอเวอร์โตเนียนครับเจ๊งราคาไม่ทำเงินก่อนหน้านั้นทำเงินมา3เกมติดแต่สกอร์รวมนั้นจะออกทาง under มากกว่าส่วนผู้มาเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้17 เกมลีกที่ผ่านมาชนะ10เสมอ4แพ้ไปแล้ว3นะครับยิง40เสีย20 rate score 58.8 เกมนอกบ้านนั้นไปเยือนมาแล้ว9สนามชนะ5เสมอ1แพ้3ครับยิง18เสีย11 rate score 55.6 ผลงาน5นัดหลังสุดครับชนะ4เกมเลยนะฮะมีสะดุดเสมอ1เกมที่จบเจ้าคือการทำแต้มหล่นแบบค่อนข้างช็อกเหมือนกันนะฮะไปผิดพลาดเองเรียกได้ว่าเป็นการแจกของขวัญนะฮะให้กับทางด้านพาเลซผู้มาเยือนในวันนั้นก็จบเกมก่อนที่จะเดินทางไปเล่นสโมสรโลกที่ซาอุนะฮะเจ้า 2-2 กับพาเลซแต่หลังจากนั้นก็ไปยิงมา7ลูกนะฮะที่ซาอุคว้าแชมป์สโมสรโลกมาแบบหล่อๆครับซึ่งใน2นัดให้หลังนี้นะฮะก็พาบวกทำกำไรได้ด้วยนะครับก่อนหน้านั้นมีเจ้าราคา1แพ้ราคา2สกอร์รวมของซิตี้พาทะลุสูงโอเวอร์ทุกเกมการแข่งขัน ย้อนกลับมาดูข้อมูลสถิติ head to head ครับคู่นี้พบเจอกันมาเจ๊ากันไป 6 ฝั่งเจ้าถิ่นชนะ 6 ครับผู้มาเยือนอย่างซิตี้ชนะไป 17 ซึ่งหนล่าสุดที่พบเจอกันที่นี่ครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมานะฮะเป็นทางด้านซิตี้ครับบุกมาถล่ม ทางด้านเอเวอร์ตันนะฮะเละคาบ้านถึง 0-3 จากภาพกราฟิกขึ้นมาฮะจะเห็นได้ว่าใน 4 เกมหลังสุดซิตี้เป็นฝ่ายชนะถึง 3 ครั้งนะครับมีจบเจ๊า 1 มาอัปเดตกันต่อกับรายงานความพร้อมก่อนเกมเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันครับภายใต้การนำทีมของชอนไดตัวที่บาดเจ็บแน่นอนครับหมดสิทธิ์ช่วยทีมคือกุยเย่กับทางด้านเดเล่อัลลี่ส่วนในรายของซิมัตโคแมนแอชลียังรวมถึงในรายของดูกูเร่ต้องรอเช็คฟิตกันอีกทีหนึ่งครับฝั่งซิตี้ครับภายใต้การนำทีมของเป๊ปกัวดิโอล่าหลังจากไปคว้าแชมป์สโมสรโลกมาที่ซาอุดิอาระเบียนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเพิ่มเติมเวลานี้ก็รอคอยกันกลับมาของเควินเดอะบอยรวมถึงในรายของเชเรมี่โดกูเออร์ลิงฮันแลนด์และก็โรดี้นะครับดูระบบการเล่นฮะเอเวอร์ตันน่าจะวางหมาก 4-5-1 เน้นกลางปึกๆผู้เล่นที่ยกระดับการเล่นขึ้นมาซึ่งเป็นส่วนสำคัญให้เอเวอร์ตันฟอร์มดีไม่ว่าจะเป็นโกเมสหรือว่าแม็กนิวก็จะลงเป็นตัวจริงตั้งแต่วินาทีแรกครับส่วนซิตี้ครับคาดว่าจะวางหมาก 4-2-3-1 ใช้อัลวาเรสนะฮะเป็นหน้าเป้าแต่ว่ามีจุดสังเกตนิดนึงฮะในแผงมิดฟิลด์นะครับโรดี้มีชื่อเป็นตัวจริงนะครับนั่นก็หมายความว่าเจ้าตัวไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะฟิตทันทีนี้ครับดูอัตราต่อรองผู้มาเยือนอย่างซิตี้ครับเป็นฝ่ายที่ต่อครึ่งควบลูกเลทล่าสุดขยับมาอยู่ที่ 1 ลูกนะฮะซึ่งค่าน้ำผลตอบแทนฝั่งของซิตี้ตอนนี้ก็จ่ายเป็นน้ำล้นเล็กน้อยครับฝั่งของเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันค่าน้ำถือว่า drop ลงมาพอสมควรนะฮะตอนนี้ตัวเลขต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ 0.8 กว่าๆส่วนของสกอร์รวมสูงต่ำ 2 ลูกครึ่งควบ 3 กระแสการไหลผลตอบแทนชัดเจนครับฝั่งสกอร์สูง over ค่าน้ำเพิ่มขึ้นฝั่งสกอร์ต่ำ under ค่าน้ำลดลงซึ่งณเวลานี้ครับฝั่งของสกอร์สูงนะฮะตัวเลขผลตอบแทนก็ให้มากกว่ามีในบางจุดด้วยนะฮะที่จ่ายเป็นน้ำล้นเล็กน้อยนะครับเพิ่มเติมกับสถิติเรทแฮนดิแคปเดียวกันย้อนหลังที่เรทเปิดครึ่งควบลูกทั้ง2ครับเข้าเป้า 2 แล้วก็เจ๊ง 3 เหมือนกันและในด้านของสกอร์รวมครับทั้ง2ต่างก็ออก under มากกว่าเช่นเดียวกันครับมาว่าเกมนี้กันเลยนะฮะส่วนตัวเจมมองแล้วก็คิดว่าเจ้าบ้านเอเวอร์ตันครับมีแววที่จะพ่ายแบบไม่ขาดหรือไม่อย่างนั้นมีสิทธิ์แชร์แต้มกับซิตี้ได้เหมือนกันยกตัวอย่างอย่างนัดล่าสุดนี้นะฮะที่ไปเยือนทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมถึงจะพ่ายออกมาครับแต่บอกเลยเกมของเอเวอร์ตันนั้นทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะการหาโอกาสเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายสถิติหลังจบเกมกลายเป็นว่ามีค่า XG สูงกว่าเจ้าบ้านสเปอร์อีกมาวันนี้กลับมาเล่นในรังเหย้าครับที่ 2 เกมในลีกล่าสุดทำการเอาชนะนะฮะทางด้านนิวคาสเซิลแล้วก็เชลซีไปได้แถมไม่เสียประตูให้กับ 2 สโมสรที่ว่านี้ด้วยนะฮะหนำซ้ำมีอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับที่เราต้องคำนึงถึงนั่นคือเรื่องของการเดินทางของทัพนักเตะซิตี้ครับการเดินทางไกลแบบนี้ส่งผลแน่นอนยิงเรทราคาไหลไปที่ 1 ลูกครับน่าลุ้นฝั่งเอเวอร์ตันมากๆเพราะอย่างแย่สุดการที่จะพ่ายคาบ้านเจมคิดว่าเอเวอร์ตันจะพ่ายต่อซิตี้แค่ลูกเดียวจะไม่เหมือนกับซีซั่นที่แล้วแน่นอนครับที่ซิตี้บุกมาอัดถึง 0-3 ชั่วโมงนี้ ทัพเอเวอร์โตเนียนต่อกรกับซิตี้ไหวครับสรุปยิงเล็งชี้เป้าครับชอบบอลรองเอเวอร์ตันนะฮะมีสิทธิ์ที่จะได้1แต้มในบ้านของตัวเองส่งท้ายปีโดยเกมนี้ครับเจมติดดาวให้เหล่าเอเวอร์โตเนียนอยู่ที่4ดาวแล้วกันครับเอาละฮะถัดจากนี้ไปนะครับอีก3โปรแกรมการแข่งขันเจมหยิบคัดมาจากโปรแกรมของสกอตแลนด์พรีเมียร์ชิพมาดูคู่ที่ลงเตะช่วงเวลา 2:45 นาทีกันก่อนเกมนี้ครับที่สนามไอบร็อกสเตเดียมทีมแกร่งประจำลีกครับกลาสโกเรนเจอร์เปิดบ้านพบเจอกับรอสเคาน์ตี้ดูฟอร์มผลงานภาพรวมครับเจ้าบ้านกลาสโกเรนเจอร์ผ่านมาแล้ว18เกมลีกชนะไป14เสมอ1แพ้3เกมยิง37เสียแค่8ครับ win rate score สูงถึง 77.8 ซึ่งตัวเลขนี้ครับก็เป็น win rate score เดียวกันกับผลงานแยกเฉพาะเหย้าเยือนด้วยนะครับ9เกมเหย้าชนะ7แพ้ไปแล้ว2ยังไม่เจ้าในบ้านครับยิง19เสีย6โดยที่ผลงาน5นัดหลังสุดเป็นชัยชนะทุกเกมนะครับแรงเหวี่ยงโมเมนตัมของเรนเจอร์กำลังมามากๆหนำซ้ำครับใน3เกมหลังสุดพวกเขานั้นชนะแบบใสๆไม่โดนเจาะประตูด้วยนะครับเก็บ clean sheet ได้ทั้งหมดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฮะในส่วนของผลประกอบการกลับมีเข้าเป้าได้แค่2เกมเนื่องจากอีก3นัดที่เหลือครับแม้จะชนะคู่แข่งแต่ไม่ผ่านเรทต่อรองด้านสกอร์รวมครับตอนนี้ลากต่ำ under มา3เกมติดต่อกันส่วนสำคัญเพราะเก็บ clean sheet ได้ด้วยฮะส่วนผู้มาเยือนครับรอสเคาน์ตี้17เกมในลีกชนะ4เสมอ5แพ้ไปแล้ว8ยิง15เสีย24ครับ win rate score 23.5% เกมนอกบ้านนั้น win rate score ไหลลงมาเหลือเพียงแค่ 12.5 ครับ8เกมเยือนชนะ1เสมอ3แพ้ไปแล้ว4ยิง8เสีย16ในส่วนของ5นัดหลังสุดครับรอสเคาน์ตี้มีชนะ2แพ้2และเสมอ1ก่อนยกพลมาเยือนไอบ็อกสเตเดียมในวันนี้ครับพวกเขาพ่ายมา2เกมติดและก็เป็นการพ่ายที่ยิงประตูคู่แข่งไม่ได้ด้วยนะฮะค่อนข้างมีปัญหากับการทำสกอร์เหมือนกันนะครับเราสังเกตได้เลยครับใน5นัดหลังสุดเนี่ยมีตีนบอร์ดไปถึง3เกมส่วนผลประกอบการครับมีเข้าเป้า3ตอนนี้เจ๊งราคามา2นัดติดสกอร์รวมนั้นออก under โดยส่วนใหญ่เลยครับหลุดออกสู่ over แค่นัดเดียวคือนัดที่เปิดบ้านถล่มมาเทเวลไป 3-0 ด้าน head to head ครับ รอสเคาน์ตี้ไม่ชนะเรนเจอร์เลยนะฮะโดยที่ฝั่งกลาสโกเรนเจอร์นั้นชนะไปได้ทั้งหมด16ครั้งและลงเอยด้วยการเสมอกันไปอีก4หนครั้งล่าสุดที่พบเจอกันที่นี่ครับเรนเจอร์เปิดบ้านเฉือนชนะ2-1เกมนี้ไปดูเรทต่อรองเลยนะครับเรทเปิดฮะกลาสโกเรนเจอร์เจ้าบ้านต่อ2ลูกเรทราคาล่าสุดยังคงที่ครับการไหลของผลตอบแทนมีขยับบ้างครับก็ฝั่งของเรนเจอร์บอลต่อนะฮะขยับเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ฝั่งของรอสเคาน์ตี้ครับก็มีในบางจุดที่ไหลลงแต่การขยับทั้ง2ฝั่งขยับไม่เยอะนะฮะและตอนนี้ตัวเลขภาพรวมครับฝั่งของทางด้านผู้มาเยือนรอสเคาน์ตี้ค่าน้ำยังจ่ายให้มากกว่าจ่ายเป็นน้ำล้นทุกจุดส่วนของสกอร์รวมสูงต่ำ3ลูกควบย้อนกลับไปดูเรทแฮนดิแคปเดียวกันกลาสโกเรนเจอร์ไม่ทำเงินเลยนะฮะแต่ว่าก็มีเจ๊งแค่นัดเดียวครับนอกนั้นเจ้าทั้งหมดส่วนรอสเคาน์ตี้ครับก็ไม่ทำเงินเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าเจ๊งซะส่วนใหญ่ มีจบเจ้าราคาได้แค่ 1 เกม ทางสกอร์รวมครับเรนเจอร์ออก over มากกว่ารอสเคาน์ตี้มาทางต่ำ under มากกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับเจมคิดว่าไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์แต่อย่างใด สิ่งที่รอสเคาน์ตี้ผู้มาเยือนครับจะทำได้ดีที่สุดคือการไม่แพ้เยอะแค่นั้นเอง ทุกอย่างนั้นอยู่ในกำมือของเรนเจอร์ทั้งหมด และทุกอย่างก็ชี้ชัดมาทางฝั่งเจ้าบ้านครับ ไม่ว่าจะเป็นสถิติปุ่มหลังที่พบเจอกันมา ฟอร์มการเล่นเปรียบเทียบกัน รวมไปถึงมาตรฐานศักยภาพทีม เจมบอกได้อย่างเดียวครับว่ามีความเสี่ยงนะฮะกับการที่จะวางเป้าต่อเรนเจอร์ที่ 2 ลูก คือเรนเจอร์ไอชนะเนี่ยชนะแน่ครับ แต่ก็เป็นไปได้ที่จะยิงไม่ผ่านเรทต่อรอง และก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันครับที่จะยิงผ่านเรทต่อรอง มันก็ก้ำกึ่ง 50-50 ครับ อันนี้อยู่ที่ทุกท่านพิจารณากันอีกทีนะฮะ และทางด้านของสกอร์รวมล่ะ ก็เช่นเดียวกันครับ ด้วยการที่เรทของสกอร์รวมมันอยู่ที่ 3 ลูกควบเป็นตัวเลขที่สูงใช่ย่อย มันก็ออกได้ทั้ง 2 หน้าเหมือนกันครับ under หรือ over จึงเป็นคู่ที่ไม่ค่อยสวยนะครับในแง่ของการลงทุน โดยเฉพาะการลงทุนแบบเต็งๆเน้นๆ แต่ถ้าใครเอาไปลงสเต็ปแล้วก็กดให้ฝั่งเรนเจอร์ชนะอย่างเดียว ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใด แต่ในเมื่อหยิบคัดมาแล้วครับ กรณีที่ต้องเลือก1 choice ที่ดีที่สุดสำหรับเจมส์นะครับ เจมส์จะเลือกจิ้มวางเป้าไปที่ผู้มาเยือนบอลรองอย่างรอสคอตตี้ไม่ได้เลือกจากความรู้สึกนะครับ เจมมีเหตุผลประกอบฮะ นั่นก็คือถัดจากนี้ไปอีก 3 วัน โปรแกรมท้ายสุดของปีครับกลาสโกเรนเจอร์มีคิวเตะสำคัญที่ต้องออกไปเยือนบ้านของเซลติกคู่แข่งสำคัญที่กำลังเบียดลุ้นแชมป์กันอยู่ฮะทำให้เจมมองว่าเกมนัดนี้ครับพวกเขาคงไม่ใส่พลังทั้งหมดที่มีอยู่เพื่อจะชนะแบบถล่มทลาย พอนำปุ๊บก็น่าจะประคองเกมไปครับ จากนั้นมากสุดระยะห่างน่าจะ 2 ลูก ก็จะทำให้ยกเจ้ากับเรทต่อรองไปไม่เจ็บตัวแต่เจมส์กระซิบบอกครับ มีลุ้นเหมือนกันที่รอสเคาน์ตี้จะแพ้แบบเฉียดฉิว พอในรอบ 6 นัดหลังสุดครับรอสเคาน์ตี้เสียประตูแค่ 4 ลูกเท่านั้น สรุปยิงเล็งชี้เป้าตามนี้ครับ เลือกลุ้นกับทางฝั่งบอลรองรอสเคาน์ตี้โดยเกมนี้ครับเจมส์ติดดาวให้อยู่ที่ 3 ดาวเท่านั้นครับ ต่อเนื่องกับคู่ถัดมาครับลงเตะพร้อมกันกับเล็งบอลเด็ดคู่ที่แล้วนะครับ ตี 2:45 นาทีเกมที่สนามเดอะซามิซาสเตเดียมครับ เจ้าถิ่นเซนต์เมเรนเปิดบ้านพบเจอกับผู้มาเยือนอย่างคิวมานอก ดูที่ฟอร์มภาพรวมของเจ้าถิ่นเซนต์เมเรนนั้นก่อนนะครับ 19 เกมลีกชนะไป 7 เสมอ 5 แพ้ 7 เกม ยิง 21 เสีย 24 ลูกครับ win rate score 36.8 ส่วนเกมในบ้านจัดได้ว่ามาตรฐานค่อนข้างจะดี 9 เกมเหย้าที่ผ่านมาชนะ 5 เสมอ 3 แพ้แค่ 1 เกมครับ ยิง 14 เสีย 8 win rate score 55.6 แต่ว่าผลงานในรอบ 5 นัดหลังสุดเซนต์เมเรนมีชนะแค่เกมเดียวครับ นอกนั้นเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกม แต่ถ้าเราสังเกตให้ดีครับ ก็ส่วนใหญ่ฮะดันเป็นเกมนอกบ้านเพราะในรอบ 5 นัดหลังเนี่ยไปเยือนถึง 3 สนาม ก็ปราชัยทั้งหมดด้วยนะครับ ยิงไม่ได้อีกต่างหาก มีเฉพาะเกมในบ้านที่เก็บแต้มได้ เลยทำให้ในรอบ 5 นัดหลังสุดนี้ฮะทำเงินเข้าเป้าแค่ 1 เกมเจ้าราคาอีก 1 นอกนั้นเจ๊งราคาทั้งหมด ด้านสกอร์รวมครับลากต่ำ under ทุกเกม ส่วนทางด้านคิวมานอครับ 19 เกมลีกที่ผ่านมาชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 6 ยิง 20 เสีย 18 win rate score
1 2596.8 เป็นทีมที่เด่นในบ้านเหมือนกันครับนอกบ้านเนี่ยไม่ค่อยไหวฮะ9เกมเยือนที่ผ่านมาชนะแค่1เสมอ4แพ้ไปแล้ว4ยิงได้แค่6ลูกครับเสียไป10 weighted score 11.1 นอกบ้านก็ค่อนข้างจะเด่นเรื่องของสกอร์รวมต่ำนะฮะสำหรับคิวมานอกด้าน5นัดหลังสุดครับฟอร์มค่อนข้างจะสวนทางกับเซนต์มิเรนเลยนะฮะพวกเขานั้นชนะไปได้ถึง3เกมเสมอ1มีหลุดแพ้แค่เกมเดียวหลังจากที่พลาดท่าพ่ายคาบ้านต่อฮาร์ท 0-1 ถัดจากนั้นมาไม่แพ้อีกเลยครับนำซ้ำคิวมานอกมีผลงานชิ้นโบแดงครับเปิดบ้านเอาชนะทีมแกร่งอย่างกลาสโกเซลติกได้ด้วยผลตอบแทนการลงทุนก็เข้าเป้าทำกำไรฮะในนัดที่เอาชนะคู่แข่งได้มีอยู่3เกมก็เข้าเป้าไป3เกมสกอร์รวมออกทาง under มากกว่าอัตรา3-2 นัดในส่วนของ Head to Head ครับเจ้ากันไป8ครั้งนอกนั้นก็เป็นฝั่งคิวมานอกครับที่เอาชนะได้มากกว่า16ครั้งเซนต์เมเรนชนะแค่10ครับครั้งล่าสุดที่พบเจอกันที่นี่บ้านของเซนต์เมเรนคิวมานอกบุกมาเอาชนะได้0-2 จากข้อมูลนี้ขึ้นมาครับระยะหลังมานี้คู่นี้กินกันไม่ค่อยลงนะฮะเห็น4นัดหลังจบเจ้าไปถึง3และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับคู่นี้เจอกันพาสกอร์รวมนั้นลากต่ำ under ทั้งหมดในส่วนของอัตราแฮนดิแคปครับเรทเปิดเจ้าบ้านเซนต์เมเรนนะฮะเป็นฝ่ายต่อเสมอล่าสุดเรทคงที่กระแสผลตอบแทนครับโดยส่วนใหญ่ฝั่งเจ้าบ้านปรับตัวลดลงนะฮะฝั่งทีมเยือนปรับตัวเพิ่มขึ้นเริ่มมีจุดจ่ายเป็นน้ำล้นเล็กน้อยและสกอร์รวมครับ เรทอยู่ที่2ลูกเท่านั้นก็ไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใดครับทั้ง2เด่นเรื่องของสกอร์รวมต่ำ under ย้อนกลับไปดูข้อมูลเรทราคาเดียวกันย้อนหลังเซนต์เมเรนน่าลุ้นเลยฮะถ้าเห็นจากสถิตินะครับมีหลุดเจ๊งแค่1เกมนอกนั้นเจ๊า3เข้าเป้าแค่1ที่น่าลุ้นกว่าก็เพราะว่าเจ๊งแค่เกมเดียวนี่แหละฮะส่วนคิวมานอกก็ไม่แย่นะครับแต่ว่าเจ๊งมากกว่าแค่นั้นเองเจ๊งไป2เกมนอกนั้นเจ๊า2เข้าเป้า1เช่นเดียวกันด้านสกอร์รวมนั้นเซนต์เมเรนครับ เอ็นเอียงไปทาง under แบบค่อนข้างชัดส่วนคิวมานอกนั้นพาออกสูง over มากกว่านะครับสำหรับเกมนี้ครับส่วนตัวจิมคิดว่าน่าจะเป็นรูปเกมที่ค่อนข้างจะสูสีตึงและก็อึดอัดโดยเฉพาะประตูในเกมน่าจะมีให้เห็นไม่เยอะเจ้าถิ่นเซนต์เมเรนครับมีจุดได้เปรียบจากการเตะในบ้านและมาตรฐานในรังเหย้าก็จัดว่าแข็งแกร่งประกอบกับทางด้านคิวมานอกครับมีเกมเยือนที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนอยู่พอตัวแม้ว่าใน3นัดให้หลังจะไม่แพ้ก็ตามครับเกมนี้ครับเจมค่อนข้างจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับค่าน้ำผลตอบแทนนะฮะที่ให้ทางฝั่งเจ้าบ้านน้อยกว่าด้านต่อรองเจมคิดว่าวางเซนต์เมเรนได้ไม่น่าจะเจ็บตัวคิวมานอกนั้นไม่น่าจะถึงขั้นบุกมาชนะได้อย่างดีที่สุดคือการแชร์แต้มกลับบ้านคิดว่าน่าจะเป็นแค่นั้นนะฮะโดยที่มุมเข้าวินของเซนต์เมเรนยังมีครับเพราะอย่างที่บอกไปในบ้านพวกเขาค่อนข้างจะดีครับคาดหวังได้อยู่และแน่นอนอีกหนึ่งจุดครับที่เจมจะแนะนำให้ลงทุนมองข้ามไม่ได้ชัดเจนด้วยปุ่มหลังไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่เราเห็น4นัดหลังสุดเจอกันพาต่ำ under ทั้งหมดและมาว่ากันในรอบ6นัดหลังสุดของทั้งคู่นะฮะผลงานการทำประตูครับเจ้าบ้านเซนต์เมเรนยิงได้แค่2ยูมานอกยิงได้แค่5ถึงแม้เรทของสกอร์รวมจะอยู่แค่2เม็ดแต่ก็ลุ้นได้ครับสรุปเลยแล้วกันครับต่อรองวางเซนต์เมเรนและเพิ่มเติมวางสกอร์ต่ำ under สำหรับเกมนี้ครับเจมติดดาวให้อยู่ที่4ดาวครับ
มาถึงเล็งบอลเด็ดคู่ที่ 6 ครับ เป็นคู่สุดท้ายประจำวันนี้ของเจมส์บอลเต็งปิดด้วยคู่ที่ลงเตะตี 3ตรงนะฮะ เป็นคู่เดียวโดดๆนี่แหละฮะที่ลงเตะหลังใครเพื่อน นอกนั้นสกอตแลนด์พรีเมียร์ชิพเขาเตะกันตี 2:45 นาทีกันทั้งหมด เกมที่สนามเอสเตอร์โรสสเตเดียมครับเจ้าบ้านฮิเมเนียนพบเจอกับฮาร์ดดูฟอร์มผลงานภาพรวมที่ผ่านมาของเจ้าถิ่นครับ 18 เกมลีกชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 6 ยิง 24 เสีย 26 win rate score 33.3 ส่วนเกมในบ้านครับ win rate score ขยับมาอยู่ที่ 37.5 นะครับ 8 เกมเหย้าชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิง 11 เสีย 8 ด้าน 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 เกม 2 เกมที่ปราชัยคือเกมนอกบ้านทั้งหมดนะฮะแต่ก็ใช่ว่านอกบ้านพวกเขาจะไม่ดีนะครับ เพราะเราเห็นได้เลยฮะในรอบ 5 นัดหลังเนี่ยไปเยือนถึง 4 สนามครับ นอกนั้นอีก 2 เกมเยือนคือการบุกไปคว้า 3 แต้มเต็มได้ ด้านผลประกอบการครับสอดคล้องกับผลงานในสนามทั้งหมด ชนะ 3 ก็เข้าเป้า 3 แพ้ 2 ก็เจ๊งราคาไป 2 สกอร์รวมนั้นออกทาง under มากกว่า ส่วนผู้มาเยือนฮาร์ดครับ 18 เกมลีกชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 7 ยิง 19 เสีย 15 win rate score 50% เกมนอกรังครับ 9 เกมเยือนชนะ 5 เสมอยังไม่มีนะฮะ แพ้ไปแล้ว 4 คือให้รู้ผลแพ้ชนะไปเลยครับ ไม่ต้องเจ้า ยิง 10 เสีย 7 ครับ win rate score 55.6 กลายเป็นทีมที่เก็บแต้มนอกบ้านได้เป็นเบอร์ต้นๆของลีกเลยนะฮะ ส่วน 5 นัดหลังสุดครับ ทรงคล้ายๆกับฮิเมเนียนเลย ชนะ 3 แพ้ 2 เหมือนกัน และการทำเงินก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับผลงานในสนามครับ 3 เกมที่ชนะเข้าเป้า ส่วนเกมที่แพ้เนี่ยมีอยู่ 1 เกมที่เจ้าราคาเนื่องจากแพ้ไม่เกินเรทต่อรองและสกอร์รวมก็คล้ายๆกับฮิเมเนียนครับเด่นชัดมากๆครับ ลากต่ำ under ซัดส่วนใหญ่เลย ด้านสถิติ head to head ครับ ฮาร์ดเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่านะฮะ ชนะไป 21 ครั้ง ฮิเมเนียนชนะ 11 ครับ เจ้ากันไป 16 หนล่าสุดที่พบเจอกันที่นี่ครับ เจ้าบ้านฮิเมเนียนเปิดบ้านเฉือน 1-0 ในส่วนของแฮนดิแคปครับ เรทเปิดฮิเมเนียนต่อปอปอเลยราคาล่าสุดปรับตัวไหลลงมาเหลือต่อเสมอ ซึ่งค่าน้ำผลตอบแทนฝั่งของเจ้าบ้านก็ลดลงด้วยครับ และฝั่งของทีมเยือนฮาร์ดฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นจ่ายเป็นน้ำล้น ก็รวมสูงต่ำ2ลูกครึ่งครับ ฝั่งสกอร์ต่ำ under ค่าน้ำผลตอบแทนให้น้อยกว่า ด้านข้อมูลเรทแฮนดิแคปเดียวกันย้อนหลังที่เรทเปิดปอปอครับ ทั้ง 2 ทีมเข้าเป้า 3 เจ๊ง 2 เหมือนกัน แต่ว่ามีจุดที่แตกต่างกันนิดหนึ่ง เนื่องจากทางด้านฮิเมเนียนครับใน 2 นัดหลังสุดเข้าเป้า ส่วนฮาร์ดนั้น 2 นัดหลังสุดเจ๊งครับ สกอร์รวมเจ้าบ้านฮิเมเนียนออก under มากกว่า ผู้มาเยือนฮาร์ดนั้นไปทาง over มากกว่าครับวิเคราะห์เกมนี้กันเลยนะครับ ในมุมมองของเจมส์ครับ เจมส์มองว่าบอลคู่นี้ฮะเข้าข่ายเกณฑ์บอล3หน้า หนึ่งด้วยทางด้านฮิเมเนียนครับมีผลงานในบ้านที่แข็งแกร่งอย่างที่ผ่านมาครับทีมอย่างเซลติกมาเยือนก็ยังไม่ชนะเลยทำได้แค่แชร์แต้มกลับออกไป แต่ว่าฮาร์ดจำกันได้ใช่ไหมครับ เจมบอกไปแล้วฮะเป็นทีมที่เก็บแต้มได้นอกบ้านเนี่ยเป็นเบอร์ต้นๆของลีกนำซ้ำครับจากสถิติ head to head ที่ผ่านมาโดยตรง การมาเยือนที่นี่ครับ ในรอบ 8 ครั้งหลังสุดฮาร์ตเป็นฝ่ายปราชัยให้กับฮิเบอร์เนียนแค่ครั้งเดียวนอกนั้นที่เหลือครับเก็บแต้มได้ตลอดก็นั่นแหละฮะอย่างที่ว่าไปครับมันเลยเป็นบอล3หน้าคู่นี้ครับเจมหันไปมองทางด้านสกอร์รวมฮะน่าสนใจกว่าว่ากันตามปุ่มหลังก่อนนะฮะอ้างอิงมาให้ทุกท่านได้รับทราบเจอกันก็มักจะออกสกอร์ต่ำและทั้งคู่ครับผลงานในระยะหลังก็พาออกต่ำ under เหมือนกันเป็นส่วนใหญ่นี่คือเกมที่เจมคิดว่าประตูเดียวมีสิทธิ์ส่งผลให้ฝั่งที่ยิงได้คว้า3แต้มได้เลยก็เป็นได้นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งสนามครับที่สกอร์ต่ำ under พาบวกทำกำไรสรุปยิงเล็งชี้เป้าเลยแล้วกันครับเกมนี้เจมชอบทางฝั่งสกอร์ต่ำนะฮะโดยเจมติดดาวให้อยู่ที่3ดาวครึ่งครับ และทั้งหมดนี้นะครับเล็งบอลเด็ด6คู่ค่ำคืนของวันพุธที่27 ธันวาคมนะฮะย้ำช่องทางการติดต่อกับเจมนะครับใครท่านไหนสนใจต้องการรับแนวทางทีเด็ดเป็นประจำ LINE ID ฮะมีเครื่องหมายแอดนำหน้าก่อนตามด้วย007 JB และก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติเช่นเคยครับมาสรุปทบทวนทั้ง 6 คู่เด็ดว่าเจมชี้เป้าอย่างไรบ้างนะฮะเกมแรกครับที่ Gtech Community Stadium วางเป้าไปที่บอลรองครับผู้มาเยือนหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ถัดมาครับลุ้นกับฝั่งต่อเจ้าถิ่นนะฮะสิงห์บลูเชลซีจากนั้นครับขอวัดกับบอลรองเจ้าถิ่นทัฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันอีก 3 คู่สุดท้ายนะครับจากโปรแกรมของ Scottish Premiership วางเป้าไปที่ Ross County จัดต่อกับเซนต์มิเรนครับซึ่งคู่นี้เจมเชียร์ให้วางทางสกอร์ต่ำเพิ่มเติมด้วยนะครับและคู่สุดท้ายท้ายที่สุดฮิเมเนียนกับฮาร์ดเกมนี้ชี้เป้าให้วางทางสกอร์ต่ำใครเห็นด้วยกับแนวทางคู่ไหนจัดตามได้เลยยังไงก็แล้วแต่ครับเจมขออวยพรให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆมีความสุขกับชีวิตมากๆนะครับ